รัฐบาลทักษิณบ่เคยคิดแบบนี้แล้วบ่เคยเฮ็ด
เดี๋ยวนี้เพิ่นบอกเลยท่าน
อืม
แต่วันนี้รัฐบาลนี่เฮ็ดประชาชนบอกเอ้ยเป็นหยังมันดีแท้ผัดว่าซุ้มแดงก็เริ่ม
ที่
ปั่นป่วน
เริ่มปั่นป่วนเด้
อ่าบ่มันบ่เสือมันแล้ว
บัตรบัตรแรกบ่บ่ไปลงทะเบียน
ห้วยเว้าซื่อๆ คันบ่มีโครงการนี้นี่คนที่เป็นตาหนายกว่านี้
เจตนายแล้วรัฐบาลนี่ย่านเออเออไฟแดงนี่ย่านว่าผู้ปล่อยให้รัฐบาลนี่เฮ็ดไป
อืม
อืม
แบบนี้ตายเลย แดงสิบ่เหลือพ่อแดงเลยเว้ยขาดบุญวิ่นบ่แล้วเสียแดง
อ่า
พลังคนหอดเอาเสียแดงไปเผาถิ่ม
เด้อเห็นบ่
คือเดี๋ยวนี้
ขันจังสั้นนี่ปล่อยให้เพิ่นเฮ็ดอีกข้าวเดียว
เออ
อีกปีเดียวนี่ให้ตุกข่อยได้เงินส่วนต่างอีกก้อนนี่
อืม อืม อืม
แล้วกันเป็นแบบนี้อีกปีเดียวตุกข่อยรุ่นนี้ธกสเลย
อืม
สูจะไปไล่รัฐบาลสิเป็นจังซี่ได้เด้อนี่
อืม
คือเดี๋ยวนี้คือว่าเขาบ่ถ่า พอหนึ่งเท่าเสียแมวเนี่ยก็ที่ผมบอกว่าเราเป็นคนขี่ที เดี๋ยวนี้กำลังการเคลื่อนไหวจ่ายจากเราผู้เดียว
อืม
เพราะฉะนั้นนี่แห่งอยู่โดนแห่งเหมือนกันหลาย
เบิดหลายแล้วคนสินำท่านหลาย
อ่า
ที่เบิดความตัว
ก็เลยว่า บ่อยากให้มันหมดเงินหลายกันเฝ้ายุบ มันเร่งเผด็จศึกกันเด้อนี่
นั่นแหละเหตุผลที่เฝ้ามีเท่านั้น
เออเร่งเผด็จศึก
แล้วอีกพวกนึงก็เห็นว่าได้ประโยชน์อยู่นะการเคลื่อนไหวแต่ละเทื่อเนี่ย
อืม
แดงสู้แล้วรวยอย่างเคลื่อนเอื้นหัน
อ่าอ่าสามเกลือหัวขวดเนี่ย
บ่อื่นบ่อยากเด้ อยากเคลื่อนไหวทุกเมื่อได้ซุ่ม
โอ้ย
เอออยากอยากเคลื่อนไหว ตลอด
มันมัน
ทุกเมื่อ
มันใหญ่มีม็อบซูมือพวกเราซูมือเนี่ย
โอ้ยเนาะ ประกาศเอาจังหวัดนั่นเท่านั้นเท่านี้ตอนแรก สามพัน คนตอนนี้ประกาศไปเพิ่มไปจังหวัดละ ห้าพัน
อืม
ขยับตัวเลขมาอีก
อ๋อ
จังหวัดหนึ่งจังหวัดหนึ่งเนี่ยประกาศให้เพิ่มเป็น ห้าพัน
โอ้
เป็นคำสั่งจากทั้งดูไบพุ่นละ
โอ้เอาซะแล้ววะ
เพื่อ เพื่อกำลังรวบรวม
อืม
กำลังพ้นเด้
ว่าจะเอาม็อบรถกระบะเป็นแสนคันพะนะ
แสนขั้น พันบ่ให้เสียดายเพราะว่าเอามาเลย
<laughs> โอ้ อ่า
เออเมื่อนั้นมีหลายคนบอกอยู่บ่ให้เสียดายเพราะว่าอยู่
เอาเดี๋ยวพักจังหน่อยบ่
อืม
ครับพี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพครับเหตุการณ์นี้ท่านเรื่องนี้สิออกหัวออกก้อยออกมาจังไหนจากการติดตามย่างกระชั้นชิดของทีมงานผู้ดำเนินรายการทั้งสามคนนี้ก็จะนำมาวิเคราะห์เจาะลึก
ครับ
ให้พี่น้องเฮาได้รับทราบในช่วงสุดท้ายของมื้อนี้พี่น้องอย่าเพิ่มเปลี่ยนช่องมาใส่ข้าวเดียวครับ
ประเทศไทยจะเดินไปทางไหนบ้านเมืองจะเป็นเช่นไรพบกับผมดรอมรวานิชวิวัฒน์ จะพาท่านผู้ชมไปพบกับสะกดรอยประเทศไทยเพื่อคนไทยไม่หลงทิศเดินไม่หลงทางกับสะกดรอยประเทศไทยเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียม B-Channel แห่งนี้ครับ แล้วมาสะกดรอยประเทศไทยกับผมนะครับ
พี่น้องท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการของเฮามื้อนี้นะครับ ผมสุชาติศรีสังหมอเปรมบอแปนท่านพินิจสิทธิโห ลูกและเลือดอีสาน ในรายการเว้านัวหัวม่วนเว้าเป็นภาษาอีสานบ้านเฮาต้องขอประทานอภัยพี่น้องทุกภาคทุก ประเทศนะครับที่ ฟังบ่ได้บ่ถนัดก็ถือว่าให้คนอีสานมีโอกาสได้เว้าออกรายการโทรทัศน์เป็นภาษาของเจ้าของเต็มๆจักเถื่อแน่เนาะอย่าจะให้มีแต่ในตอนเล่นละครตอนคนใส่เว้ากันหลาย เออมันคือจังคักจังแน่โพด
ครับ
บางหันเท่ากับว่ามาฮอนมองสิไปจังไดมาจังไดบ้านขอนเมืองห้อมมาแล้ว เอ่อกำลังสิวุ่นสิไหวไผทำลายชาติ ต่อไปนี่มันสิเป็นไปจังไดพอจะพินิจ
อืม เอาต่อดูต่อ
เออ
เอามาโชว์กันต่อ
ต่อต่อ
เออเอาโซต่อโซต่อคำว่าผู้ใดทำลายชาติเนี่ยมันก็มันก็ต่างฝ่ายต่าง
เลยบัดนี้
ทิมใส่กัน เหลืองก็ว่าแดงแดงก็ว่าเหลือง เดียวเนี่ยแต่ว่ามันเกิดการแตกแยกภายในแล้วแต่ว่าน่าสนใจตรงนึงของที่เราวิเคราะห์กันอยู่นี่ว่า ไผสิเฮ็ดแตกหรือบ่แตกไผสิออกความเห็นอย่างไรก็แล้วแต่แต่ว่า ท่านอดีตนายกทักษิณเนี่ย ได้เปิดกำลังสิจัดตั้ง สององค์กรใหม่เพื่อเคลื่อนทัพใหญ่
เคลื่อนไปอย่าง
โอ้เคลื่อนมากดดันรัฐบาลมาล้มล้าง รัฐบาลมาให้รัฐบาล ล่มไปนี่แหละล่มรัฐบาลอาจจะเลยไปฮอดล่มอื่นไปก็แล้วแต่
ฮอดสถาบันสูงสุด
อ่าก็แล้วแต่เพิ่นสิต่อไป
ชาติศาสตร์กษัตริย์
แต่ว่าเบื้องหลักก็คือว่าล่มรัฐบาล
อืม
อืม
ให้ได้ เมื่อก่อนนั้นบอกว่าล่มเจ็ดหมื่นสองเอ่อเจ็ดหมื่นหกพันล้านเมื่อนี้เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแล้วไปล่มรัฐบาลให้ได้
อืม
โดย <coughs> ข่าวกรองของรัฐบาลเนี่ยบอกว่าทักษิณจัดสององค์กรใหม่เตรียมม็อบใหญ่
อืม
เพื่อ
เบื้องเอ่อเพื่อที่เอาเอ่อม็อบทึ่งหลายเนี่ยไปกดดันรัฐบาลเห็นว่าเดือนอย่างละมีหน้าบ่
มีนะ
ว่าที่เอาบักใหญ่เลยเด้ชุมนุมแบบแตกหัก
นี่นะ อืม
บ่ล่มบ่เลิก
อืมบอกมาหลายเทื่อแล้วเนี่ยแบบนี้
เอาว่าว่ามันนี่เว้าอีก
อ่า
เว้าอีกแล้วมีการจัดจัดตั้งเด้หมอ
อ่า
เอ่อทักษิณเนี่ยจัดตั้งเป็นสองแบบหนึ่ง
ตะกี้
เพิ่นจัดตั้งกองทัพประชาชน
อืม
ผู้ใดเป็นผบ
กองทัพประชาชนเอาตอนนั้นสิให้บิ๊กจิ๋วเป็นเพิ่นบอก ไปกันไปตั้งมาจากแถวดูไบพุ่น
อ่า
บิ๊กจิ๋วว่าโอ้ยบ่ฮู้บ่ฮู้เรื่องเลยอยู่แค่บิ๊กจิ๋วอ่ะบ่เอาเสียเสียอันรังวัดไปแล้ว
อืม อืม
อืม
สองนายพลหลงยุคก็โอ้ยกลับมากันหน้าแตกแล้วเว้ยไปไปไปตั้งหมู่อยู่แถวดูไบพุ่นล่ะแม่นบ่
อืม ครับ
ถึงเสวันลบถึงเสแดงเพิ่นน่ะ
อืม
เออไปตั้งหมู่หมู่เพิ่นบ่เข้าใจเด้บิ๊กจิ๋วบ่เอาดอกว่าซั่น
อืม
กองทัพประชาชน
รับลูกกันบ่ท่าน
บ้านนี้เพิ่น รับหมู่กันบ่ทันแต่ว่าทักษิณก็พยายามคือเก่าที่จัดตั้งกองทัพประชาชนคิด ปริมาณเนี่ยหนึ่งต่อสิบของกลุ่มคนเสื้อแดง
อืม
อืม
กลุ่มคนเสื้อแดงมีหนึ่งล้าน
อืม
ก็ต้องหนึ่งต่อสิบก็ต้องเป็นเท่าไหร่ล่ะก็คูณเข้าไป
อืม
หนึ่งต่อสิบเด้
หนึ่งล้านกับสิบต่อสิบก็สิเป็นสิบล้าน
เออไปสั้นๆบัดนี้มันมันหลายกว่านั้นเด้เขาว่าของคนเสื้อแดงมันมีหลาย
อันเดี๋ยวนี้เริ่มจากสิบล้านมันก็สิเป็นร้อยล้านมันก็เกินไปจน
อ่ามันก็เขาวางสิเด้เขาบอกว่าสิจัดตั้งกองทัพประชาชนหนึ่งต่อสิบของกลุ่มคนเสื้อแดง
เออ
อ๋อ
แล้วเริ่มเฮ็ดแล้วได้หมอ
อืม
เริ่มเฮ็ดที่อุดรเนี่ยมีชายฉกรรจ์ มาสมัครเป็นเป็นเป็นกลุ่มเนี่ยเป็นองค์กรเนี่ยอยู่ประมาณสองร้อยคน
ครับ ครับ
แล้วก็อยู่เชียงใหม่ประมาณหนึ่งร้อยคน
ครับ
อืม
แล้วก็ยังมีเสแดงนี่แหละอีกอะเสแดงผู้ไล่พังเนี่ย
อืม
อืม
ผู้นักรบแต่ปากเนี่ย
อืม
ครับ
มีอยู่อีกประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบคนแต่ว่าเพื่อนนี่ตั้งมาแล้วมาหาเบิกเงินแต่มูไว้
อ๋อ
สิเอามือละพันต่อวันต่อคนแม่เพื่อนนี่
เนี่ย
จนว่าทะเลาะกับวิลากับกลุ่มสามเกิด
เอามันตกลงเขาจังซั่นแต่ใดเด้ล่ะ
อืม
เอา
ตอนไปเฮ็ดบัตรตอนไปเคลื่อนไหวว่าคันเป็นการนี่ได้มือละพันเด้
เอาก็จังบ้า
คันมาฮอดบ่ได้มันก็ถือว่าอมกันเด้กินหัวคิ้วกันเด้
<laughs> อมก็อมวิระจตุพรไผอีกแน่ล่ะบ่เอาแต่ว่าณัฐวุฒิเอาเด้เพราะณัฐวุฒินี่อยู่ในสายของกลุ่ม
เออ เออ
ไผล่ะเอ่อจักรภพ
อืม
กี้สุพรตัวซุมนี่
อืม
พวกมักความรุนแรงในจังน้อย
อืม
เอามาเถิดเสแดงมีประโยชน์อยู่ดอกพะนะ
อืม
เออ
เวลากับจตุพรว่าเฮ้ยบ่เอาแล้วผู้นี่ ภาษานักรบแต่ปากไหม
อืม อืมแกมีสโลแกนไหมตัวสีแดงจังวะ
บ่เอา เออว่าดู
คิดได้พูดได้แต่ทำไม่ได้
เพิ่นว่าจังไดก็ว่าว่าเขาสั่งก็ยังหาเขาอยู่บ่ติไ
เออ อ่ะ
มึงมึง
ผไผด่าให้ก็
มึง
เอาจตุพรดา
สร้างกูก็ตามกู
อืม
อ่า
ฮักมึงอยู่นี่
มึงแมวกูแต่กูเจ้า
มันนักรบรุ่นใดเออมึนตัวเนาะ
มึนบ่หัน นักรบแบบใดเรา
นักรบรุ่นใด
บอกกับแม่นผู้บ่าวผู้สาวสิขึ้นนำกันอยู่แต่ว่านี่ภาษากัน
บ่เต็มที่เลยเว้ย
มึงมาเอากูก็ตามกูสิเอามึงอยู่ <laughs> ก็จริงๆมัน
เออ
คือลักษณะเบิดมองไปเลย
มันบอกไป
เบิด จักเป็นนักรบเป็นแนวไหน
ที่ทีมก็เสียดายสิไปก็กี่เดือนนี่ไหม
โอ้นักรบมันต้องเข้มกว่านี้มันบอก
โอ้ ยนักรบแบบนี้
มึงบอกกูกูก็บ่ต้องเอามึงนะนี่มึงบอกกูแต่กูเอามึงโยน
ให้เด็กน้อยมาถอนงอกได้ไอ้ที่แดงเออ
โอ้เต็มที่ เออ
แต่เจ้าบักตูเนี่ยมันเป็นตาเอาอยู่
แล้วเห็นไหมบ่ได้เด้อเพิ่นเนี่ย
เออ
เออ
เจ้ารถไอ้ทหารพรานนี่ไหม
ตะโกนไฟไหม้ตัว
ไล่พัง ตะโกนใช่ไหม
ตะโกน